นี้เรามาเฉลย ID ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านกันนะคะ นี่ก็คือ ID เห็นคำว่า ID หรือเปล่า สามารถพิมพ์ได้เลยฮะ นี่ก็พักไว้ยาวๆเผื่อน้องๆจะจำได้เนาะ ให้ถึง1 ชั่วโมง แล้วก็เอาไปพิมพ์ตามดู สามารถขอแอดมาได้นะ ยังไม่มีเพื่อนเลยตอนเนี้ย นี่มีแต่คนนี้ งั้นเราก็จะมารับตัวนั้นกันต่อ เงียบ นี่นะ โอเคถึงครึ่งชั่วโมงแล้วบ๊ายบาย